ตู ใช่ไหมครับ
โอ้ยรวดเร็วเนาะ
<laughs> รวดเร็ว
คือเอาจริง ๆแล้ว ตอนเนี้ยครับพี่ไปสร้างบ้านที่เขาใหญ่
อืม
ทีนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีเวลาดูแล ทีนี้บ้านตรงนั้นนะครับ มันจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นออฟฟิศของพี่ พี่ก็รู้สึกว่าโอเค ลดภาระนิดนึงก็เลยประกาศขายนะครับ
อือๆ
ฝากด้วยใครที่สนใจบ้านที่เป็นสตูดิโอสำหรับถ่ายละครนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะต้องนึกหน่อยว่ามันเรื่องอะไรบ้าง อย่างเช่น I Wanna Be ซุปตาตอนนั้น
เยอะมาก <chuckles>
ตอนนั้นบ้านหลังนี้ดังมากนะ เพราะว่าคนตามดีเจพุฒมาจากเมืองจีน
อะฮะ
มาถ่ายรูปบ้านเฉยๆก็เอา
โอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ฝากแล้วกันครับ ใครที่สนใจก็ลองลองโทรลองคุยกันดู
ส
ครับ
สำหรับเรารู้สึกเสียดายไหมครับ เพราะมันเหมือนเป็นแลนด์มาร์กของบริษัทเราเลย
เสียดายแต่จริง ๆ มันก็ยังอยู่ใกล้บ้านเราอะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อะฮะ
พี่เนี่ยเป็นคนที่ตลอดชีวิตอะพี่สนุกกับการสร้างบ้านแต่งบ้านทำสวน
อืม
ก็เปลี่ยนอยู่เรื่อย ๆ อยู่แล้วอะครับ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่เป็นไรเราเราอยู่ในวัยที่เราปล่อยวางแล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันค่อยๆต้องค่อย ๆ เบาภาระเรามากกว่า แล้วพี่ก็จะได้มีเวลาไปลุยบ้านที่เขาใหญ่
อืม
ซึ่งตอนนี้พี่ก็ทำบ้านที่เขาใหญ่พร้อมๆกับคอนเทนต์ของพี่
อืม
ควบคู่กันไปด้วย ก็รู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดสามารถปล่อยชิ้นนี้ออกไปได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่งคอยดูแลมากมาย
อา
แต่จริงๆเนี่ยประกาศไปตอนเนี้ย ก็ยังมีลูกค้ามาเช่าถ่ายอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องลองดูว่าไทม์ไลน์ตรงไหนที่มันลงตัวและเหมาะสม
เออ ๆๆ อืม ระยะเวลาแบบบ้านหลังนี้ที่อยู่กับเรามานานแค่ไหนอะ
สิบกว่าปี เอ๊ะ น้ำท่วมตอนนู้นน่ะมันกี่ปี
ใช่ไหมครับ
เออบวกลบคูณหารกัน
สี่ แปด สิบ อ่า
สิบกว่าปี
สิบสี่สิบ
เพราะว่าจำได้ว่าตอนสร้างเนี่ยฮะช่วงนั้นน่ะกับเสร็จเนี่ยน้ำท่วมพอดี
กว่าปี อืม
เราก็เลยยกให้บ้านเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นมาครับ ก็โอเค มันเป็นสไตล์บ้านที่เป็นสไตล์ดุ๊ก ภาณุเดชนะครับ บ้านจะมีความประหลาดประหลาดนิดนึงนะฮะ
เออ
แต่ว่าก็ถ้าเกิดใครซื้อไปก็ไปปรับเนี่ย ผมเชื่อว่าฟังก์ชันโอเค เพราะ space มันเยอะ ตอนนี้อาจจะมีห้องนอนใหญ่หนึ่งห้อง ห้องนอนข้างล่างหนึ่งห้อง ห้องใต้หลังคาหนึ่งห้อง แล้วก็มีครัวสองเพราะทำเป็นสตูดิโอ ก็อาจจะยุบครัวหนึ่งอันมาเป็นห้องนอนได้อะไรเงี้ยฮะ ก็ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามฟังก์ชันบ้าง แต่ว่าเชื่อว่าตัวบ้านแล้วก็ space เนี่ย คนที่ชอบสไตล์เนี้ยต้องชอบ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
เวลาที่ตอนที่เวลาคนมาถ่ายที่บ้านเนี่ย ก็จะมีคนมาถ่ายมุมต่างๆ เหมือนเหมือนมาเที่ยวคาเฟ่อะมาบ้านพี่อะ feel นั้นครับ
อา ๆ ค่ะ อืม
ด้วยระยะเวลาความผูกพันมันสิบกว่าปีเลยอะที่แบบตัดสินใจที่แบบจะประกาศขายอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง ๆ พี่ใช้เวลาเป็นปีนะในการคิดว่าว่าจะขาย
เออ
เพราะว่าพี่ไปทำบ้านที่เขาใหญ่ประมาณประมาณปีหนึ่งอะช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่รู้สึกว่าโอ๊ยเดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งไป แล้วก็วิ่งกลับมา กลับมาก็มาทำทำงานปุ๊บแทบไม่มีเวลาเดินไปบ้านหลังนี้เลยอะ
อืม
แล้วก็โอเคก็ก็คอยดูแลในช่วงที่มีคนมาเช่ามาอะไรว่าสำหรับถ่ายละครอะนะฮะแต่ว่าเราก็เลยรู้สึกว่า อืม อย่าเก็บเป็นภาระเลย หรือยังไงดี หรือเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ชั่งใจอยู่เป็นปีอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็คิดว่าถ้าคนที่รักบ้าน
อืม
เพราะผมอยากไม่อยากบอกว่าขายบ้านนะ อยากส่งต่อให้กับคนที่รักบ้าน
อืม
ชอบบ้านสไตล์นี้แล้วก็คุยได้ด้วยนะ หมายความว่าถ้าซื้อบ้าน แล้วอยากให้เราช่วยออกไอเดียในการ renovate หรืออะไรเงี้ย ก็ปรึกษากันได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นทางเราอยู่แล้ว
อืม บอกว่าย้ายไปอยู่ จะไปทำบ้านที่เขาใหญ่ อันนี้คือตั้งใจจะไปอยู่ที่นู่นยาวเลยไหมครับพี่ดุ๊ก
ใช่ เอาจริงๆอ่ะพี่คิดว่าด้วยอายุของพี่อะนะฮะปีหน้าพี่จะหกสิบแล้ว
ครับ
พี่รู้สึกว่าพี่กำลังจะเริ่มถอยๆเกษียณ แต่ความที่จังหวะชีวิตอ่ะมันมาทำออนไลน์ แล้วก็กลายเป็นว่า
ครับ
โอ้โห มัน มันมีอะไรให้ทำยังสนุกอยู่ พี่ก็เลยรู้สึกว่า โอเค พี่ก็ยังไปต่อได้
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่ slow down ลง พี่คิดว่าอยู่เขาใหญ่มากขึ้น ตอนนี้ก็วิ่งไปวิ่งมาครับ เพราะว่ามันยังมีคอนเทนต์ที่จะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องแต่งบ้านทำสวน รวมทั้งบ้านที่กรุงเทพที่อยู่เนี่ยที่เป็นที่เป็นกึ่งกึ่งออฟฟิศเนี่ย พี่ก็มีสตูดิโอสำหรับจริงๆเตรียมเกษียณวาดล่วงวาดรูปอะไรของพี่ไป แต่ว่าตอนนี้แทบไม่มีเวลาวาดรูปเลย อืมก็วิ่งไปจัดการเรื่องบ้านที่นู่นให้เรียบร้อย
อืม
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือพี่ทำเรื่องสวน แล้วพี่เนี่ยก็จับทางตั้งแต่สวนสไตล์ออสเตรเลียมา แล้วก็มาเป็นสวนที่เป็นสไตล์เขาเรียกว่า potted garden ที่มีไม้ดงไม้ดอกและยุคปัจจุบันเนี้ยไม้ดอกในบ้านเราเนี่ยได้รับการพัฒนาจากไม้ดอกสายพันธุ์ต่างประเทศหลายอย่างให้มันทนในบ้านเรา
อะฮะ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่อยากใช้ที่ตรงนั้นแหละ เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับตัวเรารวมทั้งคนที่ติดตามด้วย
อืมๆ
ไปทดลองปลูกสายพันธุ์ต่างๆ
อืม
ที่มันอาจจะไม่เคยมีในบ้านเรา หรือว่าอาจจะมีแล้วดูว่าอายุมันเป็นยังไง เพื่อพี่เอาไปใช้ต่อต่อยอดในคอนเทนต์แนะนำให้กับคนที่อยากที่ชอบ สวนที่มันเป็นสไตล์ cottage หรือว่าสวนที่มันเป็นอ่า meadow คือเป็นสวนทุ่งดอกมงดอกไม้เนี่ยได้รู้ว่าอันนี้ work อันนี้มีระยะเวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหลังนั้นที่เขาใหญ่ของพี่อะเป็นเหมือนโรงเรียนของพี่อีกที่หนึ่ง
อา
นะฮะรวมทั้งตัวบ้านเองพี่ทำบ้านเป็นสองสไตล์ หลังแรกเป็นเรือนรับรองเนี่ยเป็น Cape Dutch ได้ inspire มาจากตอนที่ไป South Africa พี่ก็จะเดินทางแล้วพี่ก็จะไปดู อันเนี้ยพี่ก็เดินทางไปสเปน เป็นบ้านฟาร์มสไตล์สเปนนะครับ ก็ไปเกาะที่ไปเมโนกานะครับ
อืม
ก็ก็ไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเค มันมีกลิ่นอายบางอย่างที่เราเอามา adapt ใช้ได้ แล้วเราก็บอก know how แบบเนี้ยให้คนตาม ก็ดีใจที่ว่าตอนเนี้ยหลังทำบ้านหลังนี้ไปทำคอนเทนต์ไป มีคนเริ่มทำบ้านสไตล์นี้ออกมา
อือ ๆ ๆ
รั้วหินสไตล์นี้ออกมา ซึ่งพี่ว่าอันเนี้ยอันหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึก happy ว่า เออ สิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์นะ มันทำให้คนรักบ้านเนี่ยมีแนวทางหรือไอเดียโอเค อาจจะไม่ได้เหมือนของเราเป๊ะ แต่ว่าเอาไป adapt เอาไปปรับใช้ สมกับชื่อที่พี่ทำไว้ก็คือดุ๊กปรับให้
อือ ๆ
ก็เอาไอเดียไปปรับใช้กัน
อืม จะมีโอกาสไปสตูอีกด้วยไหมครับ ที่เขาใหญ่
เออ ไม่ดีกว่าไหมอะมีหลายคนอยากไปเที่ยวบอกทำคาเฟ่ไหม
<chuckles> <chuckles> เออ ทำอะไรอย่างงี้
อืม ณ ตอนนี้นะ ขี้เกียจบริหารคาเฟ่เนาะ ขอเป็นบ้านพักผ่อนก่อนนะ
<laughs>
เพราะว่าทำงานมาทั้งชีวิตแล้ว
เออ ก็คือตั้งใจจะเอาไว้อยู่เองเลย
ไม่อยู่ครับ อ่า ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงบ้าง ก็มีเรือนรับรองอย่างที่บอกครับ
อา
ก็เหมือนกับเป็นอะไรที่พี่อาจจะไปอยู่ไปเรียนรู้ไปทำคอนเทนต์ไปปลูกต้นไม้ไปจัดสวนแต่งบ้านและวาดรูปอยู่ที่นั่น อาจจะมีสักวันหนึ่งที่พี่จัดแสดงงานวาดรูปก็ฝากด้วยนะฮะ ใครที่สนใจ
เออ
อ่า
จะได้ไปที่นู่นเลย <laughs> ได้ครับเรียบร้อยคร
อ่า อะไรอย่างนั้น ขอบคุณทุกคนนะคัรับ
บ
ฝากช่องทางพี่ด้วยนะ ขอบคุณครับ
<chuckles>
บ้านที่ประกาศขายนี่มีคนติดต่อบ้างหรือยังคะ
ขอภาพนิ่งหน่อยนะคะ
เพิ่งประกาศอะ ยังไม่รู้เลย
เพิ่งประกาศเมื่อกี้เลย
ไวมาก